สวัสดีครับ NK สายล่าครับ วันนี้พา เอฟ ซี มา รู้จักกับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น สโคปแคมครับผม สโคปแคมตัวนี้ผมไว้บันทึกวิดีโอผ่าน กล้องเล็งเนาะ อีกทีหนึ่งครับผม กล้องสโคป ตัวนี้ ผม ได้ทำการเอาไปซ่อมมานะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันมีการชำรุดเนาะตัวตัวล็อก ตัวล็อกฝาตัวนี้มันมีการแตก ปิดฝาเกลียวแตกครับตัวนี้ก็คือตัวนี้เนาะมันมีการแตกครับ แตกก็คือแตกหัก ผ่ากลางเลยครับเนี่ย เป็นรอยร้าว หักครึ่งเลยครับเพราะว่าการล็อกของมันคือการบีบเข้าไปเนาะ บีบ จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้คือเสียบเข้ากับสโคปครับสโคปกล้องเล็งเนาะ ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว ประกบเพื่อบีบเข้ากับตัวนี้ พอบีบอัดเข้าไปแล้วทีนี้มันมันบางครับของเดิมมันบางเนาะ ของเดิมมันบาง มันทำให้มันร้าวครับร้าว แล้วคือเรื่องของเรื่องครับเจ้าของ ที่ทำตัวสโคปแคมตัวนี้เนาะเขา เขาเขาเสียชีวิตแล้วเนาะ ไม่มีคนทำทีนี้ผม ก็มีช่างใหม่สั่งเขาทำอีก ก็ได้เป็นตัวนี้มาครับ อืม ตัวนี้เนาะ ก็คือตัวนี้ครับให้เขาไป ทำมาเนาะตัวนี้จะหนา หนาขึ้นกว่าเดิมอีกหนึ่งมิลครับ ในตัวประกบตัวนี้เนาะ แล้วผมก็ได้อัปเกรด ก่อนที่เขาจะเสียเนาะผมได้อัปเกรดก็คือตัวนี้ครับ ให้ นานาสังเกตเนาะ นี่ครับของเดิมมันจะสั้นครับ สั้นมากเลย สั้นก็คือตัวที่ว่าเราเสียบตัวนี้ครับ ที่เราเสียบเข้าไปในนี้ นี่เราจะมันจะเสียบเป็นลักษณะนี้ ของเดิมมันจะสั้นครับเวลามันล็อกเนี่ย มันหนีบเกลียวมันก็จะ สั้นมาก นี่เป็นของใหม่เนาะเนี่ยเราเสียบเข้าไปครับ ระยะมันจะลึกกว่าไหมครับ อ่านั้นมันจะคงที่กว่ามันจะ ล็อกง่ายกว่าเวลาปรับเลนอะไรเงี้ยจะง่ายกว่าเดิมครับ ผมก็ได้ทำมา ทำอันนี้เป็นของเดิม ส่งไป ทำมาใหม่ก็ได้เป็นตัวนี้จะหนากว่าอันเดิมอยู่ประมาณหนึ่งมิล หนากว่าอันเก่าก็จะทนกว่าครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองเนาะ อันใหม่ นี่ครับ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เสียบเข้าไปครับเสียบเข้าไปในกล้องแล้วก็ บันทึกภาพ ได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันครับว่าลักษณะการใส่มันใส่กันยังไงเนาะ ชิ้นส่วนส่วนสองตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ครับก็จะเก็บไว้เนาะ มันก็ยังพอล็อกได้อยู่ครับแต่ตัวนี้มันถ้าไขแน่นๆไปพอผมหยอดกาวไว้ไง หยอดกาวตาช้างไว้ มันก็ อยู่ ก็อยู่ครับแต่ถ้าเราขันแรงก็อาจจะแตกเหมือนเดิมก็ทางผมก็เลยสั่งใหม่ดีกว่า สั่งทำใหม่ ถ้าจะ ซื้อใหม่ก็เสียดายครับแต่รุ่นนี้ตัวนี้ ค่ายนี้เขาไม่มีคนทำแล้ว ก็คือเขาเสียชีวิตแล้วก็มันไม่มีแล้วล่ะครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เขาผลิตเนาะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบกับสโคปให้ดูเนาะว่ามันจะอยู่ลักษณะไหนครับ โอเค ก่อนอื่นก็ใช้ตัวนี้นะครับประกอบเข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไปครับผม เสียบเข้าไปอย่างนี้อยู่ลักษณะนี้แล้วตัวนี้ ก็จะยัดเข้าไปอย่างนี้ครับประกอบเข้าไป แล้วก็จะขันเข้าไปได้เลยครับตัวนี้มันจะเป็นตัวรอง ตัวรองทำให้แน่นนะผมแล้วก็ตัวนี้บีบเข้าไป นี่ครับมันก็จะทำให้แน่นมันก็จะอยู่เนาะอยู่กึกเลยครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ไว้แบบนี้เราก็จะเปิด กล้องครับผม นี้ผมอยู่ที่มืดนะครับก็เลยมองไม่เห็น วิธีใส่ก็ใส่ประมาณนี้แน่นครับผมนี่ถ้าตัวนี้มั่นคงแน่นของเดิมมันไม่ค่อยแน่นมันเบาบางเนาะอันนี้แน่นมากครับ ถือว่าอยู่กึกเลยครับใช้ได้ครับ ผ่านครับ ก็สะดวกครับถอดก็ถอดเวลาถอดก็ถอด ก็ ขันตัวนี้ออก ขันแป๊บไม่ต้องขันออกก็ได้ครับอยู่ประมาณนี้ก็ออกได้แล้ว เออ ใส่ง่ายสวมง่ายครับใส่เข้าไปเนาะ ก็ ประมาณนี้ครับตัวนี้สโคปแคมเนาะ ตัวนี้ผมจำได้ผม ได้มาเก้าร้อยเนาะ แล้วก็ส่งไปทำตัวนี้มาใหม่ผมไม่แน่ใจว่า เนี่ยส่งมาทำตัวนี้ครับ ไม่แน่ใจว่ากี่บาทเนาะเพราะว่าของเดิมสเปคเดิมมัน เป๊กเติมมันสั้นแค่เนี้ย นี่ครับ ถ้า สังเกตดูก็ นี่ครับ เนี่ยสั้นกว่ากันบานเลย ตรงนี้ก็จะจับน็อตกับตรงนี้ นี่ครับ จะอยู่ลักษณะนี้ เนี่ย บางกว่ากันบานเลยครับ ผม ผมก็ยืดออกมา ทำให้มัน ครอบ กล้องได้ ได้มากขึ้นเนาะ ส่วนตัวนี้ ที่ไปทำมาใหม่ ที่ไปทำมาใหม่ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ช่างคิดหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ ก็ประมาณนี้ครับผม หลักๆก็ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้มาแนะนำให้ตัวบันทึกภาพครับ จากผ่านสโคป ผ่านสโคปตัวนี้เนาะ นี่ครับ ตัวบันทึกภาพผ่านสโคปตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับผม จะเป็นรุ่นของค่ายนี้ นี่ครับ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้ จะบอกช่างให้ ทำ ตามที่เราต้องการเนาะ ช่างเขาก็ทำให้ครับ ตัวนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ หลักๆก็มีเท่านี้เนาะ เอามาให้ เอฟ ซี ดูครับ ว่าการใช้งานของเจ้าสโคปแคมตัวนี้มันใช้ยังไงเนาะ มันจะยังไง เป็น เป็นรูปร่างแบบไหนให้ดูแบบชัดเจนเนาะ บางคนอาจจะไม่เห็นรูปร่างมันชัดเจนครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า สะดวกครับ ใส่เข้าถอดออกอะไรสะดวกมากครับ โอเคครับผม ยังไงฝากติดตามช่อง NKสายล่าของผมด้วยนะครับ โอเค